ไกด์สาวแจ้งตำรวจ โรแมนซ์สแกม หลอกจีบตุ๋นเงิน สูญเกือบ สองแสน ผู้สื่อข่าวได้รับร้องเรียนจากไกด์สาวคนหนึ่ง ว่าถูกชายชาวต่างชาติหลอกให้รัก ก่อนที่จะให้โอนเงิน สองแสน บาท เพื่อเป็นค่าธรรมเนียมในการรับพัสดุที่ทางชายชาวต่างชาติ บอกว่าจะส่งของมีค่า ทั้งเงินในสกุลดอลลาร์ และเครื่องเพชรมูลค่าหลายล้านบาทมาให้ เพื่อเป็นเครื่องประกันว่าจะมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันที่เมืองไทย แต่เมื่อตนได้โอนเงินให้ทุกอย่างก็เงียบหายไป ไม่สามารถติดต่อได้อีกเลย โดยนางสาวเอ อายุ สามสิบสาม ปี ชาวราชบุรี กล่าวว่าตนเองมีอาชีพเป็นไกด์เมื่อประมาณ สามถึงสี่ เดือนที่ผ่านมา ได้มีชายชาวต่างชาติคนหนึ่ง ชื่อ เอดิสัน แฟรงค์ เป็นชาวอเมริกัน ได้มาขอเป็นเพื่อนและทักใน อินสตาแกรม จากนั้นได้มีการพูดคุยกันมาเรื่อยๆ จนมั่นใจว่าจะแต่งงานใช้ชีวิตร่วมกัน โดยชาวต่างชาติคนนี้บอกว่าทำงานเป็นวิศวกรในเรือ นางสาวเอกล่าวว่า ตนเองยังไม่เคยพบกับเอดิสัน เพียงแต่พูดคุยกันผ่านแชท และเมื่อไม่นานมานี้ เอดิสันบอกว่าทางบริษัทที่เขาทำงานอยู่มีโปรเจกต์ใหญ่ และเขาจะได้เงินก้อนประมาณ สี่แสน ดอลลาร์ เพื่อนำไปไว้ใช้หลังเกษียณอายุ โดยทางเอดิสันจะจัดส่งมาให้ทางพัสดุ เพื่อให้นำเงินจำนวนนี้ไปสร้างบ้านไว้ และเตรียมไว้ทำธุรกิจร่วมกัน พร้อมกับเครื่องเพชรอีกชุดหนึ่ง และเมื่อเขาทำงานเสร็จประมาณ สองถึงสาม เดือน ก็จะมาใช้ชีวิตร่วมกันอยู่ที่ประเทศไทย จึงหลงเชื่อให้เบอร์โทรและที่อยู่เพื่อส่งพัสดุมา จากนั้นไม่นานก็มีคนโทรมาบอกว่ามีพัสดุที่ส่งมาจากต่างประเทศ แต่ทางบริษัทบอกว่าพบว่าในกล่องนั้นมีทรัพย์สินที่มีมูลค่ามาก จึงต้องมีการเรียกเก็บเงินค่าภาษีพัสดุที่ส่งจากต่างประเทศจำนวน สามหมื่นหกพัน บาท โดยบริษัทให้โอนเงินเข้าบัญชี นางสาวสุมาลียาเชื่อม ต่อมาคนชื่อสุมาลีก็ติดต่อมาอีก บอกว่าจะต้องจ่ายเงินเพิ่มอีก หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท เป็นค่าเอกสารปะหน้ากล่องพัสดุ จึงติดต่อไปยังเอดิสัน เพื่อให้หาเงิน แต่เขาบอกว่าจะช่วยหาด้วยให้ออกเงินไปก่อน ตนจึงโอนเงินไปอีก รวมเป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกร้อย บาท แต่สุดท้ายพัสดุดังกล่าวไม่มีการส่งมา และติดต่อนางสาวสุมาลีไม่ได้ ขณะที่เอดิสันก็หายเงียบไป ได้มีการลบ account ใน ไอ จี ทั้งหมด ติดต่อไม่ได้ จึงเชื่อว่าถูกหลอกจากโรแมนซ์สแกม จึงเข้าแจ้งความต่อสภ.ปากท่อ เพื่อช่วยติดตามนางสาวสุมาลี เจ้าของบัญชีมาดำเนินคดี ด้านผู้กำกับสภ.ปากท่อ จังหวัดราชบุรีกล่าวว่า ขณะนี้คดีก็อยู่ในระหว่างการประสานงานกับทางธนาคารที่ผู้เสียหายได้โอนเงินไปเพื่อขอข้อมูล รวมทั้งจะต้องตรวจสอบบริษัทรับส่งสินค้าว่ามีอยู่จริงหรือไม่ด้วย